เออเป็นเป็นไงคะหนูนาใกล้ละอวสานแล้วตอนหน้า
จังหวัด
ใช่ค่ะใกล้จะอวสานแล้วนะคะเหลืออีกไม่กี่วันนะคะสำหรับละครเรือจะละครเวทีงงไปหมด
เรียน
<laughs> สำหรับละครเรื่องเรือนร้อยรักนะคะตอนนี้ก็ใกล้แล้วยังไงก็ฝากให้ติดตามชมกันด้วยเนาะค่ะ
ครับ
แอบเสียดายไหมคะเรตเรตติ้งแบบดีมากเลยตอนนี้จะจบซะแล้ว
ใช่ค่ะก็ภาวนาอยู่เนาะว่าให้ตัดยืดอีกยืดอีกจะได้ได้ตังค์เพิ่มอีกสักสองสามตอนไม่ใช่เหรอโทษโทษด้วยค่ะ
ได้ยินมาว่าเหมือนแบบจะมีการปรับบทตอนจบด้วย
ตอนจบใช่สั่งดูให้มันแบบดู
มีข่าวมา
สั่งถ่ายใหม่
พีคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สั่งปรับบท
เอาเหรอคะ
อืม
จริงปะ
ได้ทราบข่าวไหมหนูนา
ไม่ทราบข่าวเลยค่ะเพราะว่าอันนี้ก็ถ่ายจบไปแล้ว <laughs> ก็เลยไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบข่าวเลยค่ะ
อืม มีติดต่อไหมคะว่าถ่ายใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะแต่ว่าจะเป็นแค่ถ่ายแบบถ่ายเพิ่มเติมซะมากกว่าจะไม่ได้ปรับเลยสักขนาดนั้นแต่คงจะมีแบบถ่ายฉากนู้นฉากนี้เพิ่มเข้ามาเพื่อให้มันเข้มข้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่า
ก็ยังต้องไปถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
จบแล้วค่ะอันนี้ก็ปิดกล้องจริงๆแล้วพอเมื่อวานเนาะก็มีการถ่ายกันอีกนิดนึงค่ะแต่มันจบเมื่อวานแล้วค่ะ
แสดงว่ายืดไปจากที่ตั้งไว้ใช่ไหมคะ
ตก็ต้องรอรอลุ้นกันตอนออกอากาศนะคะ <laughs> ว่าจะออกมาเยอะขนาดไหน
อืมส่วนตัวหนูได้รับกระแสยังไงบ้างคนชื่นชมกับเรื่องนี้เรตติ้งค่อนข้างดี
คนคนส่วนใหญ่จะชอบเนื้อเรื่องค่ะว่าเนื้อเรื่องแบบสนุกเนาะแต่จริงๆแล้วมันก็ถูกจริตคนไทยอยู่แล้วเนื้อเรื่องฟาดฟันกันนะคะมียาพิษมีฆ่ากันมีอะไรอย่างเงี้ยมีตบตีคนก็จะชื่นชอบกันอยู่แล้วค่ะ
เห็นเขาบอกเปลี่ยนชื่อเรื่องไปแล้วว่าเป็นเรือร้อยศพ
เออจบ
เดือดร้อยศพคนตายกันเยอะมาก <laughs> ตอนแรกยังภาวนาในใจว่าเอ้ยตัวเองจะตายไหมตอนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนจบมันจะมีแบบจุดพีคอะไรเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหมหนูนา
มีค่ะก็มีอยู่อีกแต่ว่าไม่บอกดีกว่านะคะว่าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากให้ติดตามกันด้วยนะคะเรือนร้อยรักค่ะ
อ่าหนูนาพี่ถามเรื่องละครอีกเรื่องหนึ่งราชินีหมอลำเริ่มถ่ายไปหรือยังครับ
ค่ะ เริ่มแล้วค่ะราชินีหมอลำนะคะก็ถ่ายได้ประมาณสัก สามสิบเนาะสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะยังไงก็ตื่นเต้นมากมีเพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งมาให้ตื่นเต้นตลอดเวลาค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะมีฝึกมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะสำหรับหมอลำลูกทุ่ง
เห็นบอกว่า
ครั้งแรกเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเคยฟังไหมนี่เคยฟังอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิด ได้ร้องจริงๆหรือว่าจะเป็นอะไรอื่นๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสสักเท่าไหร่ค่ะก็ต้อง
ยากไหมคะ
ยากชอบ
ยากมากยากมากจริงๆค่ะเพราะว่ามันจะยากก็ตรงที่ว่าเราไม่ใช่ เราไม่ใช่คนพื้นเมืองเนาะเวลาที่เราจะพูดภาษาอีสานน่ะ คือโน้ตเราจะจำได้บางโน้ตอะไรเงี้ยแต่อย่างบางอันน่ะเราจะไม่ได้ลึกลึกเหมือนคนคนพื้นที่จริงๆอยู่แล้วเราก็ต้องมีการฝึกเราต้องมีการอะไรอย่างนี้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
ถ่ายมาได้สักพักแล้วปรับตัวได้หรือยังคะหนูนา
เห็นว่าพี่
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอ่าตัวนางเอกเนี่ยจะพูดอีสานกับแม่ แต่ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนเหนือ
อืม
อืม
ก็เลยจะพูดกลางกับพ่อ แต่ว่าในเรื่องตอนของหนูนาเนี่ยจะยังไม่ได้เจอแม่ เพราะฉะนั้นตอนที่พูดอีสานเนี่ยก็เลยยังตอนนี้นะคะยังจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าร้องเพลงอีสานเนี่ยมีแน่นอนค่ะ
อืม
ยังเห็นพี่กวางต้องไปเรียนร้องเพลงกับพี่สิริพรเลยแล้วตัวของหนูนาล่ะ
เออ
ใช่ค่ะ หนูก็มีเรียนกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ที่อ่าเป็นคนคอยดูแลเรื่องการร้องนี้ด้วยค่ะ ค่ะเขาก็คอยช่วยดูแลด้วยอาจารย์อาจารย์ไพโรจน์ อาจารย์ไพโรจน์ค่ะคอยช่วยดูแลด้วยค่ะ
ยังกดดันอยู่ไหมคะกับสำหรับการร้องหมอลำ
มีกดดันค่ะแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าพี่ๆนักแสดงในกองมีส่วนช่วยเยอะมากอย่างเช่นพี่ฝนพี่ฝนธนสุนทรเขาชอบแบบ เราเนี่ยแหละชอบไปปรึกษาเขาพี่คะตรงนี้หนูร้องไม่ได้โน้ตหนูเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะสอนแล้วเขาก็คอยแบบร้องให้ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คอยแกะเอาจากเขาได้ได้ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
อืมครับเห็นบอกว่าเราพูดกลางเวทีคอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละครบอกว่าจะมี restage ของลมหายใจเหรอครับนะ
ใช่ค่ะก็จะมีอ่า restage ละครเวทีละครเวทีอีกแล้วนะคะ <laughs> ขอลมหายใจ The Musical นะคะที่รัชดาลัยเลยนะคะสิงหาคมค่ะประมาณ กรกฎาสิงหาก็จะได้เจอกันแน่ค่ะ
ครับเห็นว่าเวอร์ชันที่แล้วเราก็ได้ได้เล่นหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นนะคะเวอร์ชันที่แล้วจะเป็นพี่นิโคแล้วก็พี่มอสค่ะแล้วก็จะมีโอกาสได้ดูค่ะแต่ไม่มีโอกาสได้เล่น
เป็นเป็นใคร
ค่ะที่เราเจอพี่นิโคค่ะใช่ค่ะ
อืมเป็นนางเอกเลย
ตัวเอ่อ cast ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะหนูนามีมีทั้งหนูนา มีทั้งพี่กันนภัทรพี่โตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นี่เลยค่ะคุณแม่หนูในเรื่องนี้พี่ปานธนพรค่ะเจอกันสองเรื่องติดเลยค่ะ
อืมเสน่ห์เรื่องนี้คือเพลงที่เอาเพลงมาเล่าเรื่องเราเองเคยได้ดู
คือต้องบอกว่าเสน่ห์ของลมหายใจเนี่ยที่แน่ๆอยู่แล้วก็คือเพลงค่ะเพราะว่าเป็นเพลงรักทั้งหมดของพี่บอยโกสิยพงษ์ซึ่งเพลงเนี่ยก็ต้อง confirm เอาไว้ได้อยู่แล้วประมาณนึงเลยว่าเพลงต้องเพราะออกมาแน่ๆค่ะแน่นอนเลยเพลงเพราะแน่
ครับจะจะเริ่มมีการเวิร์กช็อปเริ่มอะไรกันเมื่อไหร่
อ่าตอนนี้นะคะหนูนาก็เอ่อคงจะทำงานอยู่กับทางละครเวทีธีระราชานะคะเพราะว่าธีระราชาเนี่ยจะแสดงก่อนในเดือนพฤษภาคมส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการคือมันจะควบคู่กันเลยค่ะก็มีทั้งซ้อมธีระราชาด้วยแล้วก็เย็นก็มาซ้อมลมหายใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะควบควบกันมาเลยค่ะแต่ว่าทางลมหายใจนี่จะแสดงในเดือนกรกฎาคมสิงหาค่ะ
งานแสดงรุมแบบนี้แฟนเพลงจะมีโอกาสไหมคะปีนี้จะได้ฟังเพลงจากเราหรือเปล่า
โอ้ยแฟนเพลงเหรอคะตอนนี้งานแสดงมีหลายอย่างมากเลยถ้าเกิดใครคิดถึงก็ฝากให้ฟังเพลงประกอบละครเรือร้อยรักแล้วก็เนาะเพลงใจเอ่ยแล้วถ้าเกิดใครอยากฟังเพลงเปลี่ยนแนวอีกแนวนึงก็ราชินีหมอลำนะคะจะได้เห็นร้องลูกทุ่งเห็นร้องหมอลำยังไงก็ติชมกันมาฝากรบกวนให้ทุกคนติชมกันมาเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ มันก็เหมือนเป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งของเราและเราก็ไม่ใช่ไม่ได้ถนัดเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของภาษาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากเลยก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ยคอยแบบคอยติคอยชมจะด่าจะว่าจะอะไรก็ได้แต่ให้สอนเราซะมากกว่าว่าเอ้ยมันเป็นยังไงควรจะร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้นำข้อมูลตรงนั้นมาแก้ไข
เหมือนราชินีหมอลำเราน่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับหนูนะ
ราชินีหมอลำเหรอคะ ตอนนี้หนูนายังไม่แน่ใจแต่คิดว่าปลายปีนะ ปลายปีนี้นะคะ น่าจะได้ดูกันแน่ น่าจะได้ดูกันนะคะ ตอนนี้พีเอ่อพีเรียดละครยังไม่ออกมา แต่คิดว่าน่าจะได้ดูปลายปีค่ะ